สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ KNOWCast by CMUBS นะครับ พื้นที่สนุกๆ ที่เราจะชวนทุกคนมาเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังไอเดียธุรกิจ งานวิจัย แล้วก็นวัตกรรมแบบถึงแก่นกันเลย วันนี้เรามีประเด็นที่ผมว่านะ ต้องโดนใจคนในแวดวงมหาวิทยาลัยแน่ ๆ ครับ โดยเฉพาะชาวคณะบริหารธุรกิจ กับคำถามที่ค่อนข้างท้าทายเลยแหละว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้านักศึกษาไทยต้องเรียนเนื้อหาธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลย ในมหาวิทยาลัยบ้านเรา
โอ้โห แค่ฟังโจทย์ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ เพราะปฏิเสธไม่ได้เลยจริง ๆ ว่าทุกวันนี้เนี่ยภาษาอังกฤษมันแบบว่าแทรกซึมแต่ในทุกส่วนของโลกธุรกิจแล้ว กลายเป็นเหมือนภาษากลางไปแล้วนะคะ ที่ใครๆก็ต้องใช้ ไม่ว่าจะคุยกับคู่ค้ากับลูกค้า หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานในบริษัทข้ามชาติต่างๆ
จริงเลยครับ แล้วพอเราไปดูข้อมูลล่าสุดเนี่ยจาก EF English Proficiency Index ปี 2022 นะครับ อันดับความสามารถทางภาษาอังกฤษของไทยเราก็ยังอยู่ในโซนที่แบบว่าต้องเร่งพัฒนากันอีกเยอะเลย อยู่ที่ 100 จาก 112 ประเทศทั่วโลก ถ้าในเอเชียเราก็อยู่เกือบท้ายๆเลย คือ 22 จาก 24 ประเทศ อยู่ในกลุ่มต่ำมากด้วยซ้ำ ทีนี้คำถามมันก็เลยผุดขึ้นมาว่า เอ๊ะ แล้วมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะคณะที่สอนเรื่องธุรกิจโดยตรง อย่างบริหารธุรกิจเนี่ย จะช่วย upskill ภาษาให้นักศึกษานอกเหนือจากแค่คลาสภาษาอังกฤษปกติได้ยังไงบ้าง น่าคิดมาก ๆ โอเค วันนี้ที่ KNOWCast by CMUBS นะครับ เราจะมาแกะกล่องเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกเลย
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ก็เป็นที่มาของแนวคิดที่เรียกว่า
EMI
ใช่ค่ะ English Medium Instruction ถ้าแปลกันง่าย ๆ เลยนะคะ ก็คือการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อหลักในการสอนวิชาอื่น ๆ ที่เนื้อหาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษโดยตรง อย่างเช่นพวกวิชาการตลาด การเงิน การจัดการอะไรแบบนี้ค่ะ ในประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่
อ๋อ คือแทนที่จะเรียนภาษาอังกฤษในคลาสภาษาเฉยๆ ก็คือเอาภาษาอังกฤษไปใช้สอนวิชาอื่นเลยว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นแนวทางที่กำลังฮิตมากเลยนะคะ ในมหาวิทยาลัยทั่วโลก โดยเฉพาะฝั่งยุโรปกับเอเชียตะวันออก เพราะเขาเชื่อว่ามันเหมือนยิงปืนนัดเดียว ได้ทั้งความรู้ในวิชานั้นๆ แล้วก็ได้ฝึกภาษาไปในตัวด้วยเลย
ฟังดูดีมาก ๆ เลยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาคุยกันลอย ๆ นะครับ เรามีผลการศึกษาจริง ๆ มาเล่าให้ฟัง จากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานี่เองครับ ที่เขาได้ลองทำโปรเจกต์น่าสนใจมาก คือเชิญอาจารย์พิเศษชาวต่างชาติ มาบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ ให้นักศึกษาป.ตรีฟังเลย ในบางหัวข้อของวิชาเรียนปกตินี่แหละ หรือก็คือใช้แนวทาง EMI ที่ว่านี้เอง ผลลัพธ์จะเป็นยังไง นักศึกษาชอบไหม หรือว่าเจออุปสรรคอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน ใครฟัง KNOWCast by CMUBS เราชอบเรื่องวงในแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันไว้นะครับ รับรองมีเรื่องเด็ด ๆ มาเสิร์ฟอีกเพียบ เอาล่ะ มาเริ่มกันที่ภาพรวมของการทดลองนี้ก่อนเลยนะครับ เขาทำเป็นงานวิจัยเชิงปริมาณ ก็คือเก็บข้อมูลจากนักศึกษากลุ่มใหญ่เลย ปริญญาตรี 400 คน ที่ได้ลองเข้าไปนั่งฟังเลคเชอร์พิเศษจากอาจารย์ชาวต่างชาติ พูดอังกฤษล้วนๆเลยนะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมง เนื้อหาก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับวิชาที่น้องๆเขาเรียนอยู่แล้ว เช่น หลักการจัดการ การเป็นผู้ประกอบการ หรือการสื่อสารทางธุรกิจอะไรพวกนี้
แล้วเพื่อให้ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันเป๊ะมันชัวร์นะคะ ไม่ใช่แบบว่าถามลอยๆเนี่ย ทางผู้วิจัยเขาก็ใส่ใจกับเครื่องมือวิจัยมากๆเลย ใช้เป็นแบบสอบถามออนไลน์ ซึ่งทำเป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อให้นักศึกษาตอบได้ง่ายเข้าใจตรงกัน แต่ว่าก่อนจะเอาไปใช้จริงเนี่ยก็มีการตรวจสอบความถูกต้อง ความน่าเชื่อถือ หรือที่เรียกว่า IOC กับค่า Cronbach's Alpha นะคะ จากผู้เชี่ยวชาญตามหลักวิชาการอย่างดีเลย เพื่อให้มั่นใจว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันสะท้อนความคิดเห็นของนักศึกษาได้จริง ๆ ไม่ใช่เครื่องมือวัดมั่วๆ
อุ่นใจได้เลยเรื่องความน่าเชื่อถือนะครับ งั้นมาถึงไฮไลท์เลยครับ ผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ นักศึกษาเขาโอเคไหมกับการเรียนแบบนี้
โอ้โห ต้องบอกว่าผลตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยนักศึกษามีทัศนคติเป็นบวกมากๆมากๆเลย ส่วนใหญ่จะเลือกตอบเห็นด้วยอย่างยิ่งในหลาย ๆ ข้อคำถามเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความตรงของหัวข้อบรรยายกับวิชาที่เรียน ความน่าสนใจของเนื้อหาที่ได้ฟัง แล้วก็เรื่องการได้เปิดโลกทัศน์ ได้รับความรู้ใหม่ ๆ ในมุมมองแบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อย แล้วก็ที่สำคัญคือรู้สึกว่าตัวเองได้ฝึก skill การฟัง การพูดภาษาอังกฤษไปในตัวด้วย
โห ฟังดูดีมากเลยนะครับ เหมือนจะ happy กันทั่วหน้าเลย
เกือบจะทั่วหน้าค่ะ แต่มันมีจุดสะดุดเล็กๆ ที่น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่ คือพอไปถามถึงประเด็นที่ว่าสามารถเข้าใจภาษาอังกฤษของผู้บรรยายได้ดีนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ ที่ระดับความเห็นด้วยมัน drop ลงมานิดนึง จากเห็นด้วยอย่างยิ่ง กลายเป็นแค่ระดับเห็นด้วยเฉยๆ
อ้าว จริงเหรอครับ แสดงว่าถึงจะชอบมากๆเลย แต่ก็ยังมีกำแพงเรื่องภาษาอยู่บ้าง ฟังไม่ค่อยทัน หรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความท้าทายเรื่องความเข้าใจภาษาอังกฤษที่ยังเป็นประเด็นสำคัญอยู่จริง ๆ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลอันดับความสามารถทางภาษาอังกฤษของไทย ที่เราคุยกันไปตอนต้นรายการเป๊ะเลย มันเป็นภาพเดียวกันเลยค่ะ คือใจอะสู้นะ อยากเรียน อยากรู้ อยากเปิดรับ แต่ skill ภาษาจริง ๆ อาจจะยังตามไม่ทันเนื้อหาแบบ100%ขนาดนั้น
อืม ประเด็นเรื่องความเข้าใจนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ แล้วในงานวิจัยชิ้นนี้เขาได้ลองเปรียบเทียบอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อย่างเช่น นักศึกษาชายกับหญิงคิดต่างกันหรือเปล่าในเรื่องนี้ เพราะบางทีเราชอบได้ยินกันบ่อยๆ นะ ว่าแบบผู้หญิงน่าจะถนัดเรื่องภาษามากกว่าอะไรทำนองนี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วเขาก็ศึกษาเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ผลออกมาเนี่ยมีความเซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะคะ คือถ้ามองในแง่ของทัศนคติโดยรวม หรือว่าความอยากความเต็มใจที่จะเข้าฟังบรรยายแบบภาษาอังกฤษเนี่ย นักศึกษาชายกับหญิงไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ทางสถิติ คือทั้งสองเพศก็มองว่ามันเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องมีประโยชน์ อยากเข้าร่วมเหมือนๆกันหมดเลย ไม่มีใครบวกกว่าใครอย่างชัดเจน
อ้าว อย่างนั้นเหรอครับ ไม่ต่างกันเลยเหรอ ผมนึกว่าสาวๆเขาจะอินกับเรื่องภาษามากกว่าซะอีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็อาจจะคิดแบบนั้น แต่ว่าความต่างมันไปซ่อนอยู่ในประเด็นเรื่องความเข้าใจภาษาอังกฤษของผู้บรรยายนี่แหละค่ะ ผลการวิเคราะห์ทางสถิติเนี่ยชี้ว่านักศึกษาชายรายงานว่าตนเองเข้าใจภาษาอังกฤษของผู้บรรยายได้ดีกว่านักศึกษาหญิงอยู่เล็กน้อย คือต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลยนะคะ P.005 ถ้าดูค่าเฉลี่ยผู้ชายให้ประมาณ 4.05 ส่วนผู้หญิงประมาณ 3.78 จาก 5 คะแนน
เฮ้ย จริงดิ อันนี้แปลก ผลมันดูย้อนแย้งกับความเชื่อหรือความรู้สึกทั่วไปนิดๆนะครับ ว่าทำไมผู้ชายถึงรายงานว่าตัวเองเข้าใจได้ดีกว่า มีคำอธิบายไหมครับ
ใช่ค่ะผลตรงนี้มันก็เลยน่าสนใจเป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันอาจจะดูขัดแย้งกับงานวิจัยบางชิ้นก่อนหน้านี้ ที่เคยบอกว่าจริง ๆ แล้วเพศหญิง มีแรงจูงใจหรือมีความกระตือรือร้นกับการเรียนภาษาหรือ EMI มากกว่าเพศชาย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดันไปสอดคล้องกับงานวิจัยอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่าเรื่องเพศกับการเรียนภาษามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย มันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมบริบทสังคมอะไรพวกนี้ด้วย ทีนี้มีข้อสังเกตหนึ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้เขาเสนอไว้ ซึ่งน่าสนใจมากๆก็คือว่า เป็นไปได้ไหมว่า พอเป็นการเรียนเนื้อหาวิชาธุรกิจผ่านภาษาอังกฤษ ไม่ใช่เรียนภาษาอังกฤษเพียวๆนะคะ มันอาจจะทำให้ตัววิชาหรือการเรียนในรูปแบบนี้ ดูไม่ค่อยผูกติดกับเพศใดเพศหนึ่งมากเข้ากับการไปเรียนคลาสภาษาอังกฤษโดยตรง
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือพอโฟกัสที่ธุรกิจ มันเลยอาจจะดูเป็นกลางๆมากขึ้น
ประมาณนั้นค่ะ พูดง่ายๆ คือการโฟกัสที่เนื้อหาธุรกิจ อาจจะไปทลายกำแพงในใจบางอย่าง เช่น ความคิดที่ว่าภาษาเป็นเรื่องของผู้หญิง อะไรแบบนี้ลงไป มันก็เลยอาจจะไปกระตุ้นความมั่นใจหรือแรงจูงใจของนักศึกษาชายได้มากกว่าในการที่จะรายงานว่าตัวเองเข้าใจ แต่แน่นอนนะคะ ประเด็นนี้ยังเป็นแค่ข้อสังเกตเบื้องต้น ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยันอีกทีค่ะว่ากลไกมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
โอ้โห เป็นมุมมองที่ซับซ้อน แต่ก็น่าคิดตามมากๆเลยครับ แสดงว่าบริบทนี่มันสำคัญจริง ๆ นะครับ ทีนี้กลับมาที่ภาพรวมหน่อย ถึงแม้จะมีอุปสรรคเรื่องความเข้าใจอยู่บ้างอย่างที่ว่ามา แล้วสรุปว่านักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยเขายังอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกไหมครับ หรือว่าลองครั้งเดียวพอแล้วเข็ดเลย
โอ๊ยเข็ดที่ไหนล่ะคะคำตอบคืออยากได้อีกมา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 กเลยค่ะ ผลสำรวจชัดเจนมากค่ะว่า 94%ของนักศึกษาหรือคิดเป็น 377 คนจากทั้งหมด 400 คนเนี่ยต้องการให้มีการจัดบรรยายเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เพิ่มเติมอีกในอนาคต
ว้าว 94%นี่มันเสียงเอกฉันท์ชัดๆเลยนะ แสดงว่าถึงจะฟังยากไปบ้างในบางจุด แต่ก็ยังมองเห็นประโยชน์และความคุ้มค่าอยู่ดี แล้วพวกเขามีเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมครับว่าอยากให้ปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรในการจัดครั้งต่อไปบ้าง
มีค่ะ มีข้อเสนอแนะดีๆ เยอะเลย ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอยากให้จัดอีก อยากให้จัดบ่อยขึ้น แล้วก็อยากให้ขยายไปในวิชาอื่นๆด้วย ไม่ใช่แค่วิชาพื้นฐานอย่างเดียว บางคนก็บอกว่าอยากได้เอกสารประกอบการบรรยายล่วงหน้า จะได้เตรียมตัวทัน หรือไม่ก็อยากให้มีช่วงถามตอบ หรือมีกิจกรรมให้ได้โต้ตอบกับอาจารย์ผู้บรรยายมากขึ้น จะได้เคลียร์ข้อสงสัย หรือได้ลองฝึกพูดจริง ๆ ไปในตัวด้วย
ฟังดูเป็นการบ้านให้ทางผู้จัดเลยนะครับเนี่ย คือนักศึกษาต้องการการสนับสนุนเพิ่มขึ้นอีก
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ มีนักศึกษาบางส่วนเสนอว่า อยากให้มีคำบรรยายภาษาไทยนะคะ
ฮะคำบรรยายภาษาไทย
ใช่ค่ะ Thai Subtitles ขึ้นประกอบตอนที่อาจารย์บรรยายเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยเลย
โห อันนี้มาเหนือมาก เหมือนเราดูหนังซาวด์แทร็กแล้วเปิดซับไทยเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ข้อเสนอนี้มันตอกย้ำมาก ๆ เลยนะคะว่า นักศึกษาเขาต้องการเรียนรู้จริง ๆ นะ แต่ก็ยังอยากได้ตัวช่วยไปพร้อม ๆ กัน มันชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของแนวทางที่อาจจะเรียกว่าโมเดล 2 ภาษา หรือ bilingual model ได้เลยนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ อาจารย์ประจำวิชาที่เป็นคนไทย อาจจะสอนปูพื้นฐานเนื้อหาคอนเซปต์หลัก ๆ เป็นภาษาไทยก่อน ซึ่งเป็นภาษาแม่หรือ L1 ของนักศึกษา พอเด็กๆเขาเข้าใจคอนเซปต์แล้ว ค่อยส่งไปเข้าฟังเลคเชอร์พิเศษจากผู้เชี่ยวชาญชาวต่างชาติ ที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาที่ 2 หรือ L2 โดยอาจจะมีตัวช่วยเสริมอย่างที่ว่า เช่นเอกสารประกอบหรือกระทั่งซับไตเติลอย่างที่นักศึกษาเขาเสนอมานี่แหละค่ะ
อืมอืมอืม
ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นนะคะ โมเดล 2 ภาษานี่แหละอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยสำหรับบริบทการศึกษาในประเทศที่ผู้เรียนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้คล่องภาษาอังกฤษมากๆ แต่มีความกระหายอยากได้ความรู้ที่เป็นสากลมากๆเลย มันคือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างความต้องการของผู้เรียน กับความท้าทายด้านภาษานั่นเองค่ะ
เป็นไอเดียที่น่าเอาไปต่อยอดมากๆเลยครับ เหมือนหาจุดลงตัวระหว่างการเปิดรับโลกภายนอก กับการช่วยเหลือที่มันตรงจุดจริง ๆ แล้วเรื่องเนื้อหาล่ะครับ นักศึกษาสนใจอยากฟังเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ถ้ามีบรรยายภาษาอังกฤษครั้งหน้า
โอ้โห อันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยค่ะว่า นักศึกษาบริหารยุคนี้เขาสนใจเรื่องอะไรกัน หัวข้อที่เสนอมานี่ทันสมัยแล้วก็จับต้องได้จริงในโลกธุรกิจปัจจุบันทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขอดู case study ธุรกิจจริง ๆ ที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศหน่อย หรือว่าการพัฒนาคนหรือ HR ในบริษัทข้ามชาติเนี่ยเขาทำกันยังไงนะ เรื่องร้อนๆอย่างคริปโตเคอเรนซีการลงทุนในรูปแบบต่างๆ ไปจนถึงการมองไปข้างหน้าว่าความท้าทายทางธุรกิจในอนาคตมันจะมีอะไรบ้าง
โห ฟังแล้วชื่นใจแทนอาจารย์เลยนะครับ แสดงว่านักศึกษามีความตื่นตัวมาก อยากได้ความรู้ที่มันอัปเดต แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงในโลกธุรกิจยุคใหม่จริง ๆ แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยครับ มันบอกอะไรเราในเชิงนโยบาย หรือการจัดการศึกษาบ้างครับ ถ้ามองจากมุมของนักวิชาการ
บทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ จากงานวิจัยชิ้นนี้ที่ทาง KNOWCast by CMUBS เราคิดว่าน่าสนใจก็คือ มันแสดงให้เห็นว่าการนำแนวทางการสอนแบบ EMI มาปรับใช้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะคะ แม้กระทั่งกับกลุ่มผู้เรียนที่พื้นฐานภาษาอังกฤษอาจจะยังไม่แน่นปึ๊บมากนัก แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่การออกแบบแล้วก็การสนับสนุนที่เหมาะสมค่ะ
การออกแบบกับการสนับสนุน
ใช่ค่ะ ต้องออกแบบให้ดี เลือกหัวข้อที่มันดึงดูด มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาเรียนอยู่ มีกิจกรรมส่งเสริม ไม่ใช่มานั่งฟังเลคเชอร์อย่างเดียว และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ ต้องมีระบบสนับสนุนที่ดี อย่างที่เราคุยกันเรื่องแนวทางสองภาษา หรือการเตรียมสื่อประกอบการเรียนรู้เจ๋งๆ อย่างที่นักศึกษาเขาอยากได้ มันเหมือนเป็นการทลายความเชื่อเดิมๆไปเลยนะคะ ที่ว่าโหต้องเก่งภาษาระดับเทพก่อนถึงจะเรียนวิชาอื่นเป็นภาษาอังกฤษได้
จริงด้วยครับ
เรื่องนี้มันไปสอดคล้องกับแนวคิดของนักวิชาการด้านการศึกษาอย่างจอห์นไอรีด้วยนะคะ ที่เขาพูดถึงเรื่องการรู้หนังสือเฉพาะทางหรือ disciplinary literacy คือเขาบอกว่าการเรียนในแต่ละสาขาวิชาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเรียนเนื้อหาเฉยๆนะ แต่เรากำลังเรียนรู้ภาษาของวงการนั้นๆ ไปด้วย อย่างการเรียนบริหารธุรกิจเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็คือการเรียนรู้ภาษาที่คนในวงการธุรกิจจริง ๆ เขาใช้สื่อสารกันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก งั้นผมขออนุญาตสรุปภาพรวมให้ผู้ฟัง KNOWCast by CMUBS อีกทีนะครับ ก็คือการทดลองให้นักศึกษาบริหารมช ของเราเนี่ยได้เรียนเนื้อหาบางส่วนเป็นภาษาอังกฤษ ถึงแม้จะเจอความท้าทายเรื่องการฟังการเข้าใจอยู่บ้าง แต่ผลลัพธ์กลับน่าทึ่งมาก ๆ ตรงที่นักศึกษากระตือรือร้นสุด ๆ เลย แล้วก็มองเห็นประโยชน์ชัดเจนมากทั้งเรื่องการได้ความรู้ใหม่ ๆ ได้มุมมองแบบอินเตอร์ แล้วก็ได้ฝึกภาษาอังกฤษในสถานการณ์จริง ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ จริง ๆ กับอาชีพในอนาคตของเขา
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าจะให้ขมวดปมเป็น key takeaway สำคัญเลยนะคะ ก็คือแนวทางการใช้ EMI แบบผสมผสาน หรือแบบสองภาษา ที่มีการสนับสนุนอย่างเข้าใจบริบทของผู้เรียนเนี่ย ดูจะเป็นทางออกที่มีศักยภาพมาก ๆ เลยสำหรับประเทศไทย หรืออาจจะรวมถึงประเทศอื่น ๆ ที่สถานการณ์คล้าย ๆ กัน มันช่วยเปิดประตูให้นักศึกษาสามารถเข้าถึงความรู้ระดับโลกได้ โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะกำแพงเรื่องภาษา มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าจะใช้ภาษาอังกฤษหรือไม่ใช่ แต่เป็นเรื่องว่าจะบูรณาการภาษาอังกฤษเข้ากับการเรียนการสอนอย่างไรให้มัน work ที่สุดต่างหากค่ะ
นะครับ งานชิ้นนี้ก็เช่นกัน คือผู้วิจัยเขาก็บอกไว้นะครับว่า การศึกษานี้เน้นไปที่เรื่องทัศนคติ ความคิดเห็น ความพึงพอใจเป็นหลัก แต่ยังไม่ได้วัดผลโดยตรงว่า พอได้ฟังบรรยายแบบนี้ไปแล้วเนี่ย ทักษะภาษาอังกฤษของนักศึกษา เช่น การฟังการพูด มันดีขึ้นจริงไหม และดีขึ้นแค่ไหน ซึ่งก็น่าจะเป็นโจทย์วิจัยที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับคณะบริหารธุรกิจหรือสถาบันอื่น ๆ ที่จะลองเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้ ว่ามันช่วยพัฒนา skill ภาษาได้จริงตามที่คาดหวังหรือเปล่า และเราจะวัดผลมันยังไงดี
ใช่ค่ะ นั่นคือคำถามต่อยอดที่สำคัญมาก ๆ เลย แล้วก็ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายชวนผู้ฟัง KNOWCast by CMUBS ทุกคนลองขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะ ในเมื่อเราเห็นภาพแล้วว่าอันดับความสามารถทางภาษาอังกฤษของประเทศเราโดยรวม ยังต้องการการพัฒนาอีกเยอะเลย แต่ในขณะเดียวกัน ความต้องการจากฝั่งผู้เรียนเองที่อยากจะสัมผัสการเรียนรู้แบบอินเตอร์อินเตอร์ผ่านภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มีสูงมากอย่างที่ผลวิจัยนี้ชี้ให้เห็น บางทีอุปสรรคใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่ความไม่พร้อมหรือความไม่สู้ของตัวนักศึกษาเองนะคะ แต่อาจจะเป็นความท้าทายของฝั่งสถาบันการศึกษาเองมากกว่าที่จะสร้างระบบสนับสนุนที่มันใช่ มันโดนใจ และที่สำคัญคือมันต้องขยายผลได้จริงด้วย scalable คือทำให้มันเกิดขึ้นได้ในวงกว้าง ไม่ใช่แค่ทำเป็นโปรเจกต์เล็ก ๆ ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ว่าจะเป็นโมเดล 2 ภาษาที่เราคุยกัน หรืออาจจะมีนวัตกรรมการสอนอื่น ๆ อีก เราจะเชื่อมช่องว่างระหว่างความต้องการที่มันพุ่งสูงมาก ๆ กับศักยภาพที่อาจจะต้องค่อยๆ สร้าง ค่อย ๆ พัฒนาตรงนี้ได้อย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายระบบการศึกษาไทยในยุคต่อไปเลยค่ะ
โอ้โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็มุมมองที่สนุกสนานเข้าใจง่ายมาก ๆ เลย และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตาม KNOWCast by CMUBS อย่าลืมนะครับ ใครชอบคอนเทนต์เจาะลึกเรื่องธุรกิจการจัดการ แล้วก็งานวิจัยดีๆ แบบนี้ กด subscribe หรือ follow ช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ